น้ำดิ
บ่ขออะไรเขา
เอาน้ำมาใส่เสื้อมัน
เออเอาเอาไม่ยากเราน้ำนั่นเดี๋ยวสิบริการ
ซ่อมเหมือนเดิมครับซ่อมเหมือนเดิม
เอาตัวนี้
ถึง
บวก
เวลาสิติดแล้วสิติดให้บ่
แต่ว่าใช้ใช้ใช้มีสายขีดอยู่
สร้างแต่ง สายเขียววิลังรถ เครื่องรถเกตครับบ่จบจักเทื่อบ่จบบ่สิ้นครับ พอเฮ็ดหันแล้วเฮ็ดนี่แล้วก็บ่จบ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เลยม้างออกเฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดดีจังบักสังครับ ตอนนี้เข้าสู่ ระยะสุดท้ายในการซ่อมครับ สิติดเครื่องเบิ่ง
เอาน้ำ
เขาบ่ใส่เมโทแล้วเขาใส่สร้างเมียโท
สร้าง
นิดหน่อยเมีย
สร้างเมโทบ่ได้มามีแต่สร้างมือโพ่ง จูดไฟหลาย
มีสั่งแต่ง
เอาใส่น้ำเข้าไป
เปิดครับ
เปิดเลยสิตามดอก อยู่ให้บ่ล่ะ
อ๋อแม่มองเติมน้ำบ่เลย
เนาะ
มันน้อยๆมันสิให้ได้เห็นรถมันตัวที
ตัวขอโทษนี่อะไรตัวฟ้าปิดเลย ผมเต็มเลย ขีดลบลบดินเอาขีดใส่อีกก็ได้สายหนึ่งเอามาขีดใส่อีกก็ได้ เอาไม่ใส่อีกดินเห็นพ่ออะไร
มันตัวติด
บีบไปด้วย
ติดจังได๋บ่ทันได้กี่อยู่
บีบดินไม่ใช่หรอก
โอ้กี่ได้ก่อน
เอาเลยใส่ดินมัวยัง
กี่บ่ได้
เอาเลยขีดข้างนอกก็ได้
มันเบี้ยว
ยังว่าใส่ดินยังว่าทิ่มลงแค่ขี้ดินพุ่น
แก่น
มันถือกันมัวยัง เอา
มันเป็นกระสอบกันเนาะ
ไป
เอาได้กะกี่อยู่ดอกบ่
เอาตีละขีดเนี่ยเจ้า ปล่อยมันสร้างสตาร์ทอยู่ ไปที่เติมน้ำมันเลยที
ไม่ใส่อยู่
เอานั่นเดี๋ยวสายขาวเอานั่นเนี่ย สายขาวน่ะเส้นนี้ไงนั่น
ต่อให้ยังก็อันเผาหัวน่ะ
เดี๋ยวต่อเอาอยู่
บ่ทันได้เผาเดี๋ยวลองน้ำมันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันมันสิเบิดพังอะไรอย่างมันมาอะไรล่ะ ตัวนี้ใส่ตัวมันติดทนตัว
แม่น
ลองมึง เอาบัง มันมันมันบ่ทันขีดอยู่
ยังคือควรตรวจตรวจ
สายสายสาย
ใต้ดินใต้ดิน
ผลมันบ่เนี่ย
เอาเอาน้ำมันบ่ทันขีดอยู่ เจ้ากันแน่นไปเลยมันบ่สายมัน ตัวนี้แน่นเนี่ยเนาะแน่นก็บ่ยังเนาะ เอาให้น้ำมันมันขึ้นแล้วก่อน
ทำไม
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวตัดให้แล้วนะ เร่งเร่งน้ำนะ
โอ้ยสายดินสายดินมันเนี่ย
ยังปี ฮะ
ต่อลงไหมเดี๋ยวลงมา
ไม่ยังปีบ่
บ่แน่น มาแล้วสองสาม
เอา เอาเลยละ คันเร่งมันดึงขึ้นมาเลย
ลงลง
ลงลง
โอ้ดึงลงเอ้า เจ้าเผาหัว เอาได้ยัง เอาบ่
เออ ไปแล้ว
เดี๋ยวเอาน้ำมันใหม่มันดมหน่อยมันเด้อ มันยังไฟมัน ก็ไฟดีอยู่หรอ
ได้ดมอยู่ยิบเลยเด้อ
นี่ดิ
แม่น
ดมที่ล่ะ
ยามที่เลย
อยู่ไสล่ะ
อยู่หม้อใส่นี่
เฮ็ดจังไดบัดนี้พอแล้วยำบ่ทันยำมันเนาะลองมากันนี่
อ๋อ เนี่ย อันนี้มันท่านถอดลงนี่
ถอดถอดถอด
ถอหายใจโอ้ย
หน่อย
เนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
อีหยังล่ะ
ติดแล้วพากันแล่นหนี
ก็โบเล่งไว้
คือบ่เล่นคือสิเล่นนี่
เอาอ่ะ
เฮ้ยพากันแล่นหนี
ว่ากันยับบ่
โอ้ยน้ำมัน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 มีลม
โอ้ยมันตาย
แทงน้ำมัน
มีลมมีลม
แกมอเตอร์เนี่ยมันอยู่เติมมันเกียร์ลงไปหา ตรวจสะอาดเปลี่ยนที่ไง
อืม
เฮ้ยเจ้าของมาตัวออกมาคิดสายไงนั่น
เอา เดี๋ยวทดลองกันครับ กำลังทดลอง ติดแล้วรอไปดูครับ แนะนำกันไป ไล่เช็คก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปขึ้นรถ ตอนขึ้นรถก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงครับ ตอนนี้ไม่มีควันก็จะโอเคแล้ว น้ำมันเครื่องไม่ออกก็โอเคแล้วนะครับ
ไว้มันข้างไว้จ้าน้ำมันมันข้างมันออกไหลอยู่บ่ยังไง
ตัวไม่อีกนะ
ฮะ นี่ตัว
นี่พี่
นี่โซล่าบ่มันไหลลงมา
เออมันอะไรข้างมันจะดอกโอ้ยแหงเย็นที่ว่าบ่อยู่เนาะ
เฮ็ดเฮ็ดไปข้างในแต่ว่ากับปกตินะมันมันสิมันไหลออก
คันคันคันมันไหลมันต้องเป็นคล้องออกมาหลุดไหม
ขันบ่อยู่
ถ่ายเพิ่ม
แม่น เอาไหม เดี๋ยวเตรียมการคิดไหม มันสิได้เผาหัวบ่วันนี้
มันบ่อยู่มันบ่ไหลก็มันดีแล้ว
บ่บ่
เหรอ
ดีเดี๋ยว
ฟังเมื่ออาการน่าจะ
เออนั่นน่ะจะลองลอง
ไม่ได้พอหรือมั้ง
มันเห็นบอลมาแห้งอยู่
เป็นเป็นน้ำมันเครื่องมันอยู่ อ๋อ
เออ
มันจะพุ่งใส่
แนวใส่เดี๋ยวเข้ากระเป๋าไว้ วางของ
น็อตบ่มีบ่ครับอันอัดหรอเอง ขึ้นแบบนี้
ใช่มันก็นั่งเงามันเบอร์ใดกันนะแค่เดียวแต่ใส่
เออ
แต่ก็อยู่ วัดสเตอร์นะครับปิดไว้
ใช้น้ำมันไหลกลับครับน้ำมัน วะ
เอา
ไหนคือเรา อันเข้าไป
ดับดับดับ แก๊ส
บ่เอาบ่บ่เอาไฟเอาไฟเอา
ปิดรถไปยังเหรอ
ที่ดันแห้งดัน
บ่มันหลายอัน
โอ้มันปิดบ่อยู่แต่มันอันอยู่
อันไม่ไฟไม่ไฟไม่